ยังเจอนี่ เพื่อนที่ปรึกษาจากสามมุมโลก กรุงเทพ นิวยอร์ก ปารีส
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Young Journey อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดโลกสายงานอาชีพ E-commerce ให้ฟังกันนะครับ ว่าสายงานนี้เนี่ยทำอะไรกันแน่ มีโอกาสอะไรบ้าง สามารถเข้าถึงสายงานนี้ได้ยังไง ซึ่งคนที่จะมาเล่าให้เราฟังวันนี้ก็คือฝนนั่นเองนะครับ ซึ่งฝนเนี่ยทำงานเป็นผู้บริหาร Executive อยู่ที่บริษัท Lazada นั่นเองนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนนะคะว่าอาจจะไม่ได้เป็นถึงขั้นแบบ Executive อะไรใหญ่โตนะคะ เป็นแค่คนทำงานตัวเล็กๆ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังกันค่ะ
ก็เริ่มต้นเลยนะครับฝนอยากให้อธิบายให้เพื่อนๆฟังคร่าวๆว่าคำว่า e-commerce นะครับหมายความว่ายังไง แล้วก็บริษัทใน e-commerce นะครับประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้างครับ
ได้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยคำว่า e-commerce เนี่ยตามความหมายในภาษาอังกฤษตรงตัวเนี่ย commerce แปลว่าการค้าเนาะ e ก็คือ electronic หรือว่าออนไลน์ใช่ไหมคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยคำว่า e-commerce เนี่ยรวมกันเนี่ยก็เลยหมายถึงการซื้อขายสินค้าต่างๆเนี่ยออนไลน์นั่นเองนะคะ
ครับ
หรือว่าซื้อขายบนอินเทอร์เน็ต เรียกไปย่อๆย่อๆไปนานๆจริงๆเนี่ยก็มาจะใช้เรียกบริษัท e-commerce platform ก็คือพื้นที่ซื้อขายออนไลน์ต่างๆนั่นเองนะคะ
อืม
ถ้าสมมติหลายๆคนที่คุ้นเคยเลยว่าบริษัทหนึ่งที่ใหญ่มากที่สุดของโลกเลยก็คือ Amazon ส่วนใหญ่จะอยู่ที่อเมริกาหรือว่าโด่งดังไปทั่วโลกนะคะ Alibaba อีกอันหนึ่งที่เป็น B2B ก็คือ business to business ที่แบบมีชื่อเสียงทั่วโลกเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าสมมติในอย่างในประเทศไทยนะ e-commerce platform หรือว่า e-commerce website ที่หลายๆคนเนี่ยคุ้นเคยนะคะ ก็จะมี Lazada ซึ่งเป็นบริษัทของฝนเองที่ฝนทำงานอยู่นะคะ Shopee นะคะJD Central แล้วก็ตอนนี้มีบริษัทอื่นๆอีกมากมายเลยที่เป็นแพลตฟอร์มซื้อขายสินค้าต่างๆในรูปแบบที่หลากหลายกันไปค่ะ
ซึ่งหลายๆคนก็คงทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า e-commerce เนี่ยเติบโตแล้วก็บูมมากๆเลยใน 2-3 ปีที่ผ่านมา ช่วงโควิดทำให้ไม่สามารถไปห้างสรรพสินค้าได้ e-commerce ก็ยิ่งโตเข้าไปใหญ่เลย น้องๆหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าถ้าเกิดเราสนใจด้านนี้เนี่ยอยากเข้าไปทำงาน มันมีงานตำแหน่งอะไรบ้างครับฝนเราแบบงานรับเด็กจบใหม่หรือเปล่า
ค่ะก็จริงๆแล้วต้องบอกก่อนเนาะว่าอันนี้ฝนต้องเคลมก่อนเลยว่าเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะที่ Lazada นะคะแล้วก็ทุกความคิดเห็นหรือทุกคอมเมนต์ที่เล่าเนี่ยเป็นความคิดเห็นของฝนเองนะคะไม่ได้ฝนไม่ได้ represent ในนามบริษัทแต่อย่างใดเล่าในนามส่วนตัวนะคะเป็นประสบการณ์ที่เอามาแชร์ให้ฟังกันละกันนะคะในส่วนของตัว e-commerce เนี่ยอย่างสมมติที่ Lazada เนี่ยนะคะเรามีทีมหลากหลายมากมายเลยค่ะเดี๋ยวฝนจะเล่าให้ฟังเนาะว่าทีมหลักๆเนี่ยมีทีมอะไรบ้างแต่คำถามที่ถามว่ารับเด็กจบใหม่ไหมก็ต้องตอบได้เลยว่ารับแล้วก็รับเยอะมากด้วยเพราะว่ามีตำแหน่งงานหลากหลายให้คุณได้ลองทำแล้วก็ค้นหานะคะเดี๋ยวขออนุญาตเล่าทีมหลักๆใน e-commerce ให้ฟังละกันที่อาจจะไม่เหมือนกับบริษัทอื่นนะคะฟังก์ชันหลักๆอย่างเช่น marketing HR people development legal อะไรเงี้ยต่างๆเนี่ยหรือว่าสายกฎหมายบัญชีอะไรเงี้ยนะคะหรือ customer support ก็เป็นสิ่งที่ Lazada เนี่ยก็มีเช่นเดียวกันเหมือนกับในส่วนที่เป็นของบริษัทอื่นๆเลยนะคะและเชื่อว่าทุกบริษัท e-commerce ที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันหลักๆเหล่านี้เช่นเดียวกัน ทีนี้เนี่ยถามว่าฟังก์ชันไหนบ้างล่ะที่มัน unique หรือว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่เป็นฟังก์ชันใหญ่หรือฟังก์ชันหลักๆสำหรับบริษัท e-commerce ที่หลายๆคนเนี่ยน้องๆอาจจะได้เห็นบน LinkedIn บ่อยๆ ว่ามันมีตำแหน่งงานเหล่านี้นะคะ ส่วนที่1นะคะก็คือเรียกว่าทีม
อืม
commercial บางที่ก็จะเรียกว่าทีม category management ทีมนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่มีจำนวนคนเยอะมากที่สุดเลยนะคะใน e-commerce platform นะคะเพราะว่าทำงานเป็นดูแลผู้ขายนะคะหรือว่าคนที่มาขายของเนี่ยบน e-commerce platform เนี่ยในที่หลากหลายต่างๆนะคะซึ่งผู้ขายในที่นี้เนี่ยมีทั้งแบบที่เป็นของ marketplace เป็นผู้ขายรายย่อยทั่วไป หรือบางทีอาจจะไม่ย่อย แต่ว่าอยู่เป็นแบบส่วนของ marketplace แล้วก็เป็นผู้ขายที่อยู่ในส่วนของ mall อย่างสมมติ Lazada ก็จะมี LazMall ถูกไหมคะ ก็จะเป็นผู้ขายที่เป็นแบรนด์ หรือว่าเป็นบริษัท conglomerate ดังๆ ต่างๆ ที่มาเปิดร้าน mall ของเขาเนี่ยอยู่ในเว็บไซต์ของเรานะคะ แล้วก็ส่วนที่3เนี่ยก็คือส่วนที่เรียกว่า cross border sellers นะคะ หรือว่าเป็น seller ที่มาจากเมืองจีนนั่นเองนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นว่ามีสินค้าหลาย ๆ อย่างเลยที่เราไม่คิดเลยว่าจะหาได้ในเมืองไทยนะคะ แบบชิ้นส่วนอะไรอะไรต่างๆ ก็จะมีร้านค้าของ seller จากเมืองจีนเนี่ยที่เขาเปิด ดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของทีม commercial เนี่ยค่ะก็คือการทำงาน support สนับสนุนแล้วก็ grow หรือว่าสร้าง business ของตัว seller นะคะขอเรียก seller แล้วกันก็คือครอบคลุมทั้งพวก seller หรือผู้ขายเหล่านี้เนี่ยด้วยกันนะคะ
อ่าครับ
ซึ่งการทำงานของทีม commercial เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น category อย่างที่ Lazada เนี่ยหมวดหมู่หลักๆเนี่ยก็จะมีอิเล็กทรอนิกส์แฟชั่น
อืม
GM หรือว่า General Merchandise นะคะ ก็คือสินค้าทั่วไปเฟอร์นิเจอร์ของใช้ในบ้าน Sport Outdoor อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือ
อืมครับ
FMCG ก็คือสินค้าอุปโภคบริโภค เช่น Beauty ต่างๆ Grocery นะคะ สินค้าอาหารข้าวสารอาหารแห้งอะไรต่างๆ
ขนมอาหารอืม อ่า
ในนี้เนี่ยเขาก็จะแบ่งแยกย่อยออกมาอีกอันนึงตามประเภทสินค้ากันไปซึ่งตำแหน่งงานของทีม
อืม
Commercial เนี่ยนะคะ เป็นเหมือนกับ partner นะคะในการที่จะทำงานกับแบรนด์หรือว่า seller เนี่ยเพื่อจะสร้างร้านให้เติบโต ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยคุณจะต้องมีความรู้หลากหลายเลยทุกอย่าง ตั้งแต่การตั้งร้านเปิดร้าน การที่ทำราคาเข้า flash sale แคมเปญอะไรต่างๆ ก็คือพูดง่ายๆว่าทีมนี้เป็นทีมที่ manage ตัวแบรนด์หรือว่าร้านค้านั่นเองที่มาเปิด ซึ่งตำแหน่งหลักๆเนี่ยที่ทุกคนเนี่ยมันจะได้เห็นบ่อยๆ มากๆเลยก็คือ Key Account Manager นะคะ หรือว่าที่ Lazada เนี่ยเราเรียกว่า
ใช่
KAM เนี่ยอะไร KAM มี KAM ไหมคะคือคุณต้องรู้ทุกอย่างเลยของร้านค้าที่จะทำนะคะ เหนือจาก KAM ขึ้นมาเนี่ยก็จะมี role ที่เรียกว่า category manager นะคะ ก็จะเหมือนเป็นหัวหน้า KAM ที่ดูแลในแต่ละ category ต่างๆนะคะ ในส่วนนี้เนี่ย category manager ก็จะกระเถิบขึ้นมาละจากการที่เราดูแค่แบรนด์หรือว่าร้านค้าหรือ seller เราก็จะดูเริ่มเป็นภาพรวม business ของสินค้าประเภทนี้ตัวอย่างเช่น category manager ของหมวด sport outdoor ก็จะดูหมวดหมู่นี้เชี่ยวชาญเลยโดยตรงนะคะ เหนือ category manager ไปเนี่ยก็จะมี category director อันนี้ก็จะเหมือนดู category manager หลาย ๆ คนละเป็นหมวดหมู่เดียวกัน หรือว่าบางที่เนี่ยก็อาจจะใช้ชื่อที่แตกต่างกันไปเล็กน้อย แต่ว่า scope งานเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ บางทีเนี่ยก็จะมี seller อีกกลุ่มเหมือนกันที่หลาย ๆ บริษัทเนี่ยรวมถึงทาง Lazada เองเนี่ยเราก็จะมีขาเป็นพิเศษเลยก็คือขาที่เรียกว่า social seller ก็คือ seller ที่เขาเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะเปิดร้านค้าอยู่บนโซเชียลมีเดียต่างๆ เช่น Instagram Facebook เหมือนว่าร้านค้าเริ่มต้นของเขาเนี่ยอยู่บนโซเชียล เช่นพวกแบรนด์เสื้อผ้าต่างๆ เราก็จะมีตำแหน่งที่เป็นขาที่ดูแล social seller โดยตรง เพราะว่าความรู้ที่ใช้เนี่ยต้องเป็นความรู้ที่เป็นของด้านโซเชียลมีเดียต่างๆ นิดหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นทีม
อืม
commercial ทีมแรกที่ว่าเป็นตำแหน่งที่คุณจะเห็นได้เยอะที่สุดเลยในตำแหน่งที่เปิดอยู่นะคะในของ e-commerce ต่างๆ
อืม
ค่ะ
ถามต่อนิดนึงครับฝนว่าสำหรับทีม Commercial หรือ Category Management เนี่ยน้องๆที่สนใจเนี่ยครับจะต้องมีคุณสมบัติหรือว่าจะต้องมีโปรไฟล์ด้านไหนมาบ้างครับหรือว่าเปิดกว้างเลย
ค่ะ โอเค ค่ะ e-commerce เนี่ยความรู้เนี่ยมันเป็นความรู้ที่ทุกคนมาเรียนพร้อมกันใหม่ทั้งหมดเนาะเพราะว่ามันเหมือนเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีการสอนในโรงเรียนนะว่าเป็นสิ่งที่เพิ่งเกิดมาไม่นานนี้
อืม
การที่อยู่ category management เนี่ยเราดูที่ skill มากกว่าการที่ว่าคุณมีประสบการณ์ทางด้านไหนมาเนาะคือหมายถึงว่าค่อนข้างเปิดกว้างเลยในทุกสายงานที่ให้คุณทำมาได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าคุณตำแหน่งสูงอย่าง category manager หรือ category director เนี่ยคุณอาจจะต้องมีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องนิดนึง แต่ว่ามันอาจจะบางครั้งเนี่ยเราจ้างคนจากออฟไลน์
อืม
retail อะไรเงี้ยต่างๆ มากมาย ดังนั้นเนี่ยไม่ได้จำเป็นว่าคุณต้องจบด้านไหนเป็นพิเศษ แต่สิ่งที่คุณต้องมีนะคะก็คือข้อแรกเลยคือใจรักในการเรียนรู้ค่ะ เพราะว่าการเป็น KAM เนี่ยมันจะต้องรับข้อมูลเยอะมากๆ คุณจะต้องรู้ทุกอย่างเนี่ยครบทุกด้าน ดังนั้นถ้าน้องคนไหนที่มองหาการเรียนรู้แบบทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมาได้เลย 2 คือการสามารถจัดการสิ่งต่างๆ หลาย ๆ สิ่งได้ในเวลาเดียวกันเพราะว่าคุณจะต้องทำอะไรหลายอย่างเยอะมากเลย
อืม
แล้วมันเป็นโลกที่หมุนไวมากของ e-commerce นะคะ ส่วนที่3เนี่ยคือจะเป็นทักษะการแก้ไขปัญหา แล้วก็ความเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจขั้นต้นนะคะ การดู growth การดู business การทำราคาอะไรต่างๆ คือเราไม่ได้หาคนที่แบบว่าโอ้โห ต้องทำสายนี้มาโดยตรง แต่ว่าคุณต้องมีความเข้าใจในแง่ของตรรกะการคิดขั้นพื้นฐานในการแก้ไขปัญหา แล้วก็ skill หรือว่าทักษะขั้นต้นในการทำงานกับตัวเลขนะคะ เพราะว่าการที่เป็น KAM เนี่ยคุณจะต้องดูแลยอดขายของแบรนด์หรือของ seller เนี่ยซึ่งอย่างน้อยเนี่ยคุณจะต้องสามารถที่จะรับการทำงานกับตัวเลขได้ในระดับหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าน้องๆสายศิลป์จะเข้าไม่ได้เลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอีกทักษะหนึ่งที่ KAM ต้องมีเลยก็คือ communication ก็คือต้องสามารถที่จะพูดคุยกับคนได้นะคะ
อืม
สื่อสารได้สามารถเล่าเรื่องถ่ายทอดข้อมูลต่างๆเนี่ยไปให้ร้านค้าหรือแบรนด์ของคุณได้ค่ะ
โอเคก็
ค่ะโอเคงั้นเราไปทีมที่ 2 ต่อเนาะคือวันนี้มัน
ครบถ้วนอ่าครับผม
ได้เยอะมากก็คือจริงๆมีทีมอาจจะมีครับประมาณ 2-3 ทีมที่เล่าให้ฟังเพราะว่า e-commerce platform เนี่ยมีตำแหน่งเปิดเยอะมากนับไม่ถ้วนเลยค่ะ ส่วนที่2เนี่ยเรียกว่าทีมแคมเปญซึ่งถ้าทีมแคมเปญเนี่ยบางทีอย่างหลายๆที่ก็จะเรียกแตกต่างกันไปนะคะ campaign management บ้างล่ะ user growth ที่ Lazada เนี่ยเราก็จะมีส่วนที่เป็นของทีม user growth ที่มีดูแลทางส่วนแคมเปญด้วยแต่ขอเรียกเป็นชื่อทีมแคมเปญละกันเพื่อที่จะให้ apply กับ e-commerce platform อื่นๆด้วยนะคะด้วยความที่หลายๆคนเนี่ยก็รู้ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่เป็นเอกลักษณ์เลยของการทำ e-commerce เนี่ยก็คือแคมเปญต่างๆ 11 11 12 12 7 7 8 8 Payday Mid month นะคะ คือแคมเปญเยอะมาก ซึ่งแคมเปญเนี่ยทีมเนี้ยจะเป็นทีมที่ดูแลในส่วนของการตั้งวาง strategy แล้วก็ operation ในส่วนของแคมเปญต่างๆ ทุกอย่างที่คุณเห็นน่ะสิ่งที่ communicate ออกไป คูปองได้ลดเท่าไหร่ voucher กี่เปอร์เซ็นต์ วันไหนถึงวันไหนเราจะทำหน้าแคมเปญหน้าแอปบนแอปยังไงดีให้คนน่าคลิกน่ากดนะคะ เป็นทีมที่คุณเนี่ยจะได้เห็นภาพ behind the scene เบื้องหลังนะคะของการทำแคมเปญที่ยิ่งใหญ่ที่เราเห็นว่าเป็นยอดโหเป็นร้อยเป็นพันล้านแต่ละอะไรต่างๆที่ทำเนี่ยเขาทำกันยังไง มันมี operation ส่วนไหนบ้างที่จะต้องทำนะคะ ก็จะดูแลโดยทีมแคมเปญทั้งหมดที่จะคิดเรื่องของ message strategy voucher อะไรต่างๆ ไปจนถึงขั้นการทำ operation ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ ด้วยการประสานกับทุกคนบริษัทเนี่ยให้มันออกมาเป็นแคมเปญแคมเปญหนึ่งค่ะ
อืม ฟังดูทีมแคมเปญนี่เหมือนทีม marketing แล้วก็มีการทำ pricing ด้วยอันนี้เหมือนกันหรือเปล่าครับฝนหรือว่าแยกกันในบริษัทว่ามี marketing อีกทีม
ค่ะ โอเค ค่ะ เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือด้วยความที่ต้องบอกก่อนว่าแคมเปญเนี่ยมันเหมือนเป็นเส้นเลือดหลักอันนึงเลยเนาะของบริษัท E-commerce แล้วมันก็มีความเฉพาะเจาะจง คือมันเป็น skill set ที่เฉพาะเจาะจงมากๆ ที่ Lazada เนี่ยค่ะ เราก็จะมีทีม Marketing กลางแยกไปอีกเหมือนกัน อย่างสมมุติว่าถ้าทีมแคมเปญเนี่ยก็จะดูแลเรื่องของแคมเปญโดยตรง แต่ในขณะเดียวกันเราก็จะมีทีม Marketing นะคะเขาก็จะดูแลเรื่องของ Branding โดยรวม อย่างสมมติว่าทีมแคมเปญเนี่ยคิดมาว่า strategy ยังไง 1 2 3 4 ทีม Marketing เนี่ยก็จะเป็นคนที่เฮ้ยเราจะวาง media ยังไงดี เอาพรีเซนเตอร์คนไหนมา PP Billkin ไหมคนไหน consumer ตอบรับดี เราใช้เพลงอะไรดี ยิงโฆษณายังไงทำ branding อะไร มี insight อะไรจาก consumer ที่เราทำ research มาแล้วดูว่าเฮ้ยเราจะเอามาเจาะกลุ่ม target กลุ่มไหน แล้วออกมาเป็นคอนเซ็ปต์หรือว่าออกมาเป็นอะไรโดยรวม แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยทีมแคมเปญเนี่ยก็จะมีความที่เขาจะสองทีมเนี่ยเขาจะทำงานร่วมกัน เพราะว่าทีมแคมเปญเนี่ยเขาก็จะเป็นคน operate แล้วก็คน manage ในส่วนต่างๆทั้งหมดที่มัน run ไปบนแพลตฟอร์มของเรา แล้วก็ทำงานร่วมกับทีม marketing ในการสื่อสาร key message หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยออกไป คือต้องขออภัยถ้าเกิดว่าฝนเนี่ยไม่ได้ลงแบบ detail เป๊ะๆๆทุกอัน เพราะว่าจริงๆอ่ะมันมี detail เยอะกว่านี้มากๆ ที่มันอาจจะแตกต่างไปในแต่ละแคมเปญ อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์หลักคร่าวๆว่าเขาทำงานร่วมกัน
อืมโอเคครับ
โอเค อันนี้ก็คือทีมแคมเปญทีมที่2เนาะจริงๆเนี่ยมีอีกหลายทีมเลยแต่ว่าอ่ะขอ tie-in ทีมตัวเองนิดนึงคือทีมที่3นะคะคือทีม Marketing Solutions นะคะเอาเปิดอยู่นะคะไฮอยู่นะ ไม่ใช่ถึงขายของMarketing Solution นะคะถามว่าทีมเราเป็นทีมอะไร ในของ Lazada เนี่ยอย่างสมมุติว่าเวลาที่มีแบรนด์หรือว่า seller เนี่ยเขาต้องการที่จะสร้างยอดขายของเขาให้เติบโต หรือว่า grow traffic หรือว่าคนเข้าร้านของเขาให้เติบโตเนี่ยค่ะใช้เครื่องมือต่างๆ หรือว่า media หรือว่าสื่อต่างๆเนี่ยในการที่จะสร้างยอดขายอันนั้น Facebook ก็จะมี Facebook Ads ถูกไหมคะ Google ก็จะมี Google Ads นะคะ Lazada เราก็มี Marketing Solution หรือว่า Advertisement เครื่องมือโปรโมตต่างๆนะคะที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเข้าร้านได้มากขึ้นนะคะ เช่นในส่วนที่เป็นของแบนเนอร์ข้างบนเป็นต้นนะคะ Lazada Sponsor Solution ก็จะเป็นโฆษณาเหมือน Google เลยค่ะ มี Search Ad มี Display Ad มีอะไรต่างๆ ที่หลากหลาย มี Affiliate นะคะ จะเป็นเหมือนกับทีมที่ดูแลในส่วนที่เป็นของ Marketing Solution ต่างๆ เหล่านี้นะคะ ที่จะช่วยสร้างให้แบรนด์และ seller เนี่ยเติบโต เราก็จะเป็นคนที่ทำงานร่วมกับทางฝั่งของ category management team ทำงานร่วมกับแบรนด์แล้วก็ seller โดยตรงเลย ในการที่จะไกด์เขาในแง่ของ digital marketing ว่า เฮ้ย ถ้าคุณอยากสร้างยอดขายเท่านี้คุณจะต้องใช้ solution อะไร ที่จะทำให้ยอดขายของคุณโต วาง media ของคุณอย่างไรดีนะคะ ให้คุณได้ยอดขายกลับมาสูงสุด ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นทีมที่จะได้ความรู้ในแง่ของด้าน digital marketing นะคะ แล้วก็ project management ต่างๆ แล้วคุณก็จะได้เห็น behind the scene ด้วยว่ากว่าเราจะออกมาเป็น solution ต่างๆ อย่างหนึ่งเนี่ย การทำงานร่วมกับ Tech Team มันเป็นยังไงบ้าง การ pilot ร่วมกับ Product ยังไงบ้าง ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็น Product Owner เองเลยของตลาดไทย แล้วก็เป็นคนที่ดูแลในแง่ของการ manage แล้วก็สร้าง investment ใน solution นี้เนี่ยหมายถึงว่า drive investment ต่างๆ ของแบรนด์และ seller เนี่ยให้ invest ใน solution นี้แล้วก็เติบโต อันนี้ก็คือทีม marketing solution ค่ะ
ฟังดูเป็นทีมที่ต้องทำงาน cross functional team กับหลายๆทีมทั้งบริษัทเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ไม่ได้ดีลกับลูกค้าโดยตรง
ใช่ค่ะ ถูกต้องก็นอกเหนือจากทำกับ tech แล้วก็ต้องทำกับ finance ด้วย เพราะว่าเป็นเรื่องของการที่เขาจ่ายเงินกับเรา หรือว่าทำกับ legal ด้วย จริงๆต้องทำกับแทบทุกคนเลยเพราะว่าในพื้นที่ต่างๆเนี่ยอย่างเช่นโซเชียลมีเดียของ Lazada พื้นที่ที่เราขายโฆษณา หรือว่าในส่วนที่เป็นของตัวแบนเนอร์ต่างๆเนี่ยเราก็จะได้ต้องทำงานร่วมกับคนที่ดูแลตรงส่วนนั้นทั้งหมดค่ะ ประมาณนี้นะคะ
อืม อืม
อ่ะไปต่อดีกว่า 2 ทีมสุดท้ายเนาะอีกทีมหนึ่งเนี่ยที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นบ่อยๆเลย ก็คือทีมที่ชื่อว่า Seller Engagement Team นะคะดูแลในส่วนของ Seller เนาะตรงไปตรงมาเลยชัดเจนนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นพวกโฆษณาต่างๆ ที่เราเอ้ยมาขายของกับ Lazada วันนี้สิเนาะหรือว่าอาจจะเคยเห็นอย่างสมมุติว่า Line Group ของ Seller Social Media ที่ทำให้ Seller เอาพูดง่ายๆว่าเป็น Seller Community ละกันเนาะที่จะดู Seller ต่างๆ ทีมเนี้ยก็คือทีม Seller Engagement นะคะที่จะเป็นทีมที่ให้ความรู้
อืม
engage แล้วก็ช่วย support ในส่วนของ Seller ต่างๆเนี่ยเพื่อให้ Seller รายย่อยต่างๆ จริงๆ บางครั้งไม่ย่อยนะบางครั้งใหญ่มาก มีความรู้นะคะ
อืม
แล้วก็เป็น community ที่คุณจะได้สร้างร้านให้เติบโตขึ้นไปให้ประสบความสำเร็จบนแพลตฟอร์มของเรา ดังนั้นทีมนี้ก็จะเป็นทีมที่ข้างใต้เนี่ยเขาจะมีความหลากหลายมาก ตั้งแต่แบบคนที่ดู community เป็นต้น หรือว่าคนที่ดูทางฝั่งของ education หรือคอร์สเรียน หรือว่าคนที่ดูของ seller tool เป็นต้น เป็นส่วนหลักๆหนึ่งเลยเหมือนกันที่ค่อนข้างมีตำแหน่งเปิดอยู่เยอะ แล้วก็มีตำแหน่งงานที่หลากหลายค่ะ
อันนี้ถามนิดนึงครับฝนว่ามันต่างกับทีม commercial ตอนแรกยังไงถ้าให้เอิร์ธเดาอาจจะเป็นว่า Account ใหญ่อีกอันนึงเป็น App Scale อีกอันนึงเป็นแบบ
อ่าเอออ่ะถูกถูกเป็นคำถามที่ดีมากค่ะ
Size อะไร
ถูกต้องเลยเออจริงๆแล้วเนี่ยฝั่งที่เป็นของตัว commercial เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นดูร้านค้าที่เป็น key account หรือว่าส่วนใหญ่ก็คือเป็นโตแล้วในระดับหนึ่ง
อ่า
ซึ่งก่อนที่เขาจะโตมาถึงตรงนี้ที่มีคนดูแลเป็น KAM ดูแลเขาได้เนี่ยก็จะมี seller engagement team เนี่ยแหละค่ะที่groom เขาเติบโตให้ความรู้ ซึ่งดังนั้นเนี่ยถ้าเราตอบสั้นๆเนี่ยเราว่า
ตั้งแต่แรก อืม
seller engagement team เนี่ยเป็นทีมที่ทำงาน at scale คือหมายถึงว่าเป็นโมเดลของการ
อืม
at scale ต่างๆ แต่เขาก็จะมีเหมือนกับ KAM เหมือนกันนะที่ดูแล แต่ว่าจะดูแล seller จำนวนหลายร้อยคนเลยต่อหนึ่งคน ในขณะที่ commercial เนี่ยก็จะดูแลอาจจะร้อยคนในบางส่วนเล็กหรือใหญ่แตกต่าง
อืม
แต่ก็จะดูแล account ใหญ่ๆหน่อยค่ะ
อืม
จริงๆ แล้วก็ทีมสุดท้ายละกันที่จะเล่าให้ฟัง ซึ่งหลายๆ คนน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้ว ก็คือทีม BI ทีม BI หรือว่าทีม Business Intelligence Team นะคะ ตรงไปตรงมาเนาะ business intelligence ก็คือข้อมูลต่างๆ data ต่างๆนะคะ ตัวเลขต่างๆ insight ต่างๆ ที่คุณจะเอามานะคะ ในการที่จะช่วยในการตัดสินใจของทุกคนในทีมเลย ดังนั้นทีมนี้เขาก็จะมีหน้าที่ในการที่จะ analyze data ต่างๆนะคะ แล้วก็เหมือน support ทุกคนเลย แล้วก็การตัดสินใจต่างๆ strategy ต่างๆ อะไรเงี้ยนะคะว่าเฮ้ย เอาข้อมูลตรงนี้เป็นยังไงได้บ้าง มี analysis อะไรที่น่าสนใจที่เห็นจากตัวเลขหลังบ้านของเรา อันนี้ก็จะเป็นทีม BI ค่ะ น่าจะเหมาะกับน้องๆสายเลข หรือว่าคนที่ชอบทำงานกับตัวเลขหรือว่า insight ต่างๆ เพราะว่าข้อมูลหลังบ้านของ e-commerce เนี่ยมันเป็นอะไรที่โอ้โหแบบ powerful อะยิ่งใหญ่จริงๆ มีอะไรให้คุณทำเยอะมากค่ะ ประมาณนี้
อืมครับโอเคเห็นภาพได้ดีขึ้นเยอะเลยครับสำหรับเอิร์ธเองก็มีประโยชน์มากเลยเพราะว่าเราเคยได้ยินเคยเห็นแต่เราก็ไม่เข้าใจจริงๆเพราะว่าแต่ละทีมเนี่ยแตกต่างกันยังไง
ค่ะ ค่ะ
แบบน้องๆฟังมาถึงจุดนี้แล้วอาจจะเริ่มแบบเอ้ยแบบสนใจจังเลยพี่ฝนแบบอยากสมัครงาน E-commerce หรืออยากรู้เพิ่มเติมนะครับฝนจะแนะนำให้น้องๆเนี่ยหาข้อมูลเพิ่มเติมยังไงนิดหนึ่งครับ
ได้เลยค่ะสำหรับน้องๆหลายคนหรือว่าใครเนี่ยที่สนใจเนาะจริงๆถามว่าต้องมีเคยทำ e-commerce มาก่อนไหมต้องมีความรู้ skill ด้านไหนไหมคือบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นคนที่มีใจรักในการเรียนรู้เนาะสามารถที่จะทำงานในสิ่งแวดล้อมที่มันหมุนไวมากๆคือ dynamic มากๆคือต้องบอกก่อนเนาะว่าถ้าอยากทำงานแบบช้าๆที่ e-commerce อาจจะไม่ใช่เพราะทุกอย่างมันแบบมันไปเร็วมากคุณต้องแบบสามารถรับสิ่งต่างๆเยอะมากแล้วก็เหมือนอยู่กับการเปลี่ยนแปลงได้ฝนเองอ่ะเคยทำ tech มาก็รู้สึกว่าช้าไปเลยเมื่อเทียบกับ e-commerce มันแบบมันคนละสเกลกันเลยอ่ะเหมือนมันคนละนาฬิกากันมันหมุนเร็วมากๆจริงๆเนาะแล้วก็ต้องมีคนที่มีทักษะพื้นฐานต่างๆแก้ไขปัญหาได้แตกต่างไปในแต่ละ role ก็อย่างแรกเลยง่ายที่สุดเนาะสมัครทาง LinkedIn เนาะ LinkedIn เนี่ยเราก็จะมีเปิดมีในหลายๆ role หรือว่าเว็บไซต์บริษัทนั้นๆก็คือเป็น career site ของแต่ละบริษัทก็ search เลยว่า Lazada Career อะไรเงี้ยเป็นต้นก็จะเห็นแล้วนะคะถ้าสมมติว่าน้องๆที่เรียนอยู่เนี่ยจริงๆเราก็จะมีโปรแกรมฝึกงานที่เปิดเป็นประจำอยู่แล้วในทุกๆปีเลยนะคะก็สามารถที่จะติดตามข่าวสารอะไรต่างๆเนี่ยได้จากทางส่วนของLinkedIn เช่นเดียวกันแล้วก็หน้าเว็บไซต์ Career ของเราดูได้เลยเช่นเดียวกันแล้วก็กดสมัครเข้ามาได้เลยนะคะหรือหลายๆคนเนี่ยเชื่อมั่นว่าจะต้องมีรุ่นพี่ที่ทำงานอยู่ใน e-commerce platform สักคนนึงแหละนะคะอย่างน้อยเนี่ยก็ส่งเรซูเม่ไปทางเขาแล้วก็ให้เขาเนี่ย refer ผ่านเข้ามาในระบบก็ได้ค่ะประมาณนี้
อืมครับงั้นวันนี้ก็ขอบคุณฝนมากเลยนะครับที่มาแนะนำแล้วก็เปิดโลกสายงาน E-commerce ให้น้องๆฟังกัน
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมหรืออยากรู้อะไรเพิ่มนะครับก็สามารถฝากไว้ในคอมเมนต์ข้างล่างได้เลย
ได้เลยค่ะแล้วขอบคุณทุกคนมาก
เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้าครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ยังเจอนี่ เพื่อนที่ปรึกษาจากสามมุมโลก กรุงเทพ นิวยอร์ก ปารีส